눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는.
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องชาวไฮที่รัก ทุกท่านครับ พูดถึงเรื่องอีเมล เรายังไม่มีโทรศัพท์มือถือเรายังไม่มีเครื่อง ก็สามารถเปิดบัญชี เปิดอีเมลได้ครับ โดยที่ยังไม่มีเบอร์โทรศัพท์ เราก็สามารถเปิดได้ โดยอาศัยเครื่องของคนอื่น เปิดอีเมลให้ แล้วเราก็ จด ชื่อที่อยู่อีเมลของเราไว้ แล้วก็จดรหัสผ่านของเราไว้ จด เก็บไว้ เก็บใส่สมุดบันทึกไว้ หลังจากนั้นเมื่อเรามีโอกาสไปมีมือถือ ซื้อมือถือเราก็นำอีเมลตัวนี้เข้าไปลงชื่อเข้าใช้ในเครื่องที่เราซื้อใหม่ได้เลยนะครับ ไม่มีโทรศัพท์ก็สามารถเปิดอีเมลได้ ยังไม่ ยังไม่มีเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถเปิดอีเมลได้ ทีนี้พี่น้องชาวไฮที่ วานให้ ผู้แนะนำหรือว่าโค้ชเปิดอีเมลให้ เมื่อได้รับที่อยู่อีเมลแล้วได้รับรหัสผ่านแล้ว หรือท่านให้แอดมิน บริษัทไฮเวิร์ช็อปเปิดให้ทำการเปิดแล้วก็ส่งเลขรหัสส่งที่อยู่อีเมลมาให้ ท่านก็ต้องนำอีเมลเหล่านั้นน่ะมาลงชื่อเข้าใช้ในเครื่องของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ตรงนี้มาพูดถึงในเรื่องของการลงชื่อเข้าใช้ มันก็ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ในการลงชื่อเข้าใช้ที่เครื่องของเรา ทีนี้ลองไปดูกันนะครับ ลองไปดูกันว่าวิธีการลงชื่อเข้าใช้มันเป็นอย่างไร เราก็ต้อง ไปที่หน้าจอมือถือหลักของเรา ตอนนี้มาที่หน้าจอมือถือหลักของเราเนี่ย ในการลงชื่อเข้าใช้ เราก็จะไปที่กล่องจดหมายหรือว่าแอป Gmail อันนี้นะ ไปที่แอปนี้ เราไปลงชื่อเข้าใช้ที่ที่แอปนี้นะครับ เอาเครื่องมือหลบไป กดเข้าไปปึ้ง อันนี้ เดี๋ยวระบบก็พามาหน้าตู้จดหมายกล่องจดหมาย ทีนี้อย่างของคุณรักดี รักดีมีตังเนี่ย เปิดอีเมลใหม่ เปิดตั้งแต่ยังไม่มี มือถือ ยังไม่มีโทรศัพท์ ทีนี้เมื่อเปิดแล้วเนี่ย ก็นำเอาที่อยู่อีเมลนั้น กับรหัสผ่านที่จดเอาไว้นั้นน่ะ มาลงชื่อเข้าใช้ในเครื่องนะครับ มาลงชื่อเข้าใช้ในเครื่อง ทีนี้วิธีการลงชื่อเข้าใช้ เราก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ที่อยู่ด้านบน นะครับ รูปโปรไฟล์ที่อยู่ด้านบน เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว เราเลื่อนหน้าจอ เราก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะอีเมลที่เราเห็นเยอะๆนี่ไม่เกี่ยวนะครับ พอเลื่อนหน้าจอขึ้นมาแล้ว สังเกตดูที่ด้านล่างนะตรงนี้ ที่มีรูปตุ๊กตาคนบวก แล้วบอกว่าเพิ่มบัญชีอื่น ให้เรากดไปที่นี่เลยนะกดไปที่นี่เลยเพิ่มบัญชีอื่น อ่ะกดกันเลยครับกดกันเลยปึ้ง เราจิ้มเข้ามาแล้ว ต่อไปขั้นต่อไปพอจิ้ม เข้าไปแล้วระบบพามาหน้านี้ให้เราจิ้มไปที่ Google นะให้จิ้มไปที่ Google นะ อ่ะ เราจิ้มกันเลยจิ้มที่ Google จึงเข้าไป เดี๋ยวระบบ Google จะให้เราตรวจสอบ อ่าใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอเครื่องของเรา เราก็ใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอของเครื่องเราให้เรียบร้อยอ้าวใส่กันเลย พอเราใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอแล้วเดี๋ยว Google ก็ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็จะเปิดหน้าขึ้นมา เปิดหน้าให้เราลงชื่อเข้าใช้ เนี่ยเปิดมาแล้วครับเปิดหน้าลงชื่อเข้าใช้ ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมล ที่อยู่อีเมลหรือ เบอร์โทรศัพท์ ทีนี้อีเมลที่ สร้างขึ้นมา ที่สร้างขึ้นมาเรายังไม่ได้ลงเบอร์โทรศัพท์เราจึงต้องใช้ ที่อยู่อีเมล ลงเข้าไป อ่าเราก็พิมพ์ที่อยู่อีเมลหรือเราจะ Copy ที่อยู่อีเมลนั้นมาวางได้เลยอ่าอันนี้ Copy มาแล้วก็วางลงไปได้เลยนะ ก็ของคุณรักดีมีตัง เก้าสามศูนย์ แอท จีเมล ดอท คอม นะ เราใส่ที่อยู่อีเมลลงไปแล้ว ต่อไป เราก็ กดด้านล่างกดคำว่าถัดไปเห็นไหมอยู่ด้านล่างมุมขวานะ กดคำว่าถัดไปปุ่มสีฟ้าอ้าวกดเลยนะ จึง ต่อไประบบจะให้เราใส่รหัสผ่านเหลี่ยมเราก็พิมพ์รหัสผ่านเลย พิมพ์ใส่ให้ถูก ตามที่เราจดบันทึกไว้นะครับพิมพ์ใส่ให้ถูก พิมพ์ใส่ให้ครบอย่าให้ผิดนะครับ พิมพ์ใส่อย่าให้ผิด รหัสที่เราพิมพ์ใส่ไปแล้วเนี่ยมันถูกเหมือนกับที่เราจดไหมต้องให้เหมือนเป๊ะเลยนะห้ามผิดเรากดที่กรอบสี่เหลี่ยม ดูได้เลยกดสี่เหลี่ยมดู ถ้าถูกต้องแล้วเราก็กดสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งปิดจ้ะ มันก็จะเห็นเป็นจุดๆแล้วขั้นต่อไปเราก็ไปกดที่คำว่าถัดไป อยู่มุมขวาล่างนะกดคำว่าถัดไป อ้าวจิ้มเลยจิ้มจึงถัดไป อ่าถ้า เป็นของเราเองเครื่องของเราเองด้านล่างมุมขวาระบบถามว่าบันทึกรหัสไหม เราก็กดกดปุ่มบันทึกได้เลยนะกดปุ่มบันทึกรหัสลงไปได้เลยเห็นไหมอยู่ที่มุมขวาล่าง อยู่ที่มุมขวาล่างสีเขียวๆ เราก็กดบันทึก อ่าทีนี้ระบบ Google มันก็จะบันทึกรหัสผ่านเรียบร้อย ทีนี้นี่ก็คือวิธีการลงชื่อเข้าใช้ต่อไปเราก็จะเพิ่มเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ ทำการเพิ่ม หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ ก็กดไปที่ เมนูนี้ การจัดการบัญชี Google นะ อ้าวจิ้มเลย การจัดการบัญชี Google อ่าก็ ไอเมนูแถวแถวนี้มันเลื่อนได้นะมันเลื่อนได้ เราก็ต้องไปใช้เมนู ข้อมูลส่วนบุคคลนะ ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเอาจิ้มเลย จิ้มที่ข้อมูลส่วนบุคคล อ่าทีนี้เลื่อนขึ้นไปเลื่อนหน้าจอขึ้นไปไปที่ หมวดโทรศัพท์ อ่าเจอแล้วหมวดนี้ หมวด โทรศัพท์เราก็จะเพิ่ม เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ เพิ่มหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ เราก็กด เลื่อนเลื่อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง เลื่อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแล้วเราก็กดเพิ่มโทรศัพท์สำหรับการกู้คืน เพื่อช่วย รักษาบัญชีกด เมนูนี้ จึงเข้าไป กดเข้าไป เพื่อเตรียมการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ นี่ในการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ เข้าไปยังบัญชี Google หรือว่าอีเมลตัวใหม่ตัวนี้ เห็นไหมเขาบอกว่า ยังไม่มียังไม่มีหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เลย เดี๋ยวเราจะกดคำว่าเพิ่มตรงนี้นะกดคำว่าเพิ่มเอาเครื่องมือหลบไปเอากด เพิ่มเลยกดเพิ่มเลย ทีนี้ Google ก็จะขอตรวจสอบละ ใช้ Passkey เพื่อยืนยันว่าเป็นคุณเดี๋ยวเขาจะส่งรหัสมา เราก็ มันจะมีตัวเลือกมันจะมีตัวเลือกว่าเราจะเลือกใช้ ใช้รหัสเป็นตัวเลขปลดล็อกหน้าจอหรือจะใช้ลายนิ้วมือ หรือจะใช้อย่างอื่นมันก็มีตัวเลือก อ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้วิธีปลดล็อกหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะเอาเครื่องมือหลบ กดดำเนินการต่อปุ่มสีฟ้า จึงกดเข้าไป จิ้มปุ่มสีฟ้าละ อ่า ต่อไป ใช้การล็อกหน้าจอ ใช่ไหม ยืนยันลายนิ้วมือเพื่อ อ่า เพื่อให้ทาง Google คอม เนี่ยยืนยันได้ว่าเป็นเรา ใช้การล็อกหน้าจอเราก็จิ้มใช้การล็อกหน้าจอไปเลยก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะจิ้มตัวนี้ใช้การล็อกหน้าจอนะ เอาจิ้มปึ๋ง จิ้มเข้าไป อ่า ระบบก็พามาหน้าให้เราปลดรหัสรหัสล็อกหน้าจอของเรา เราก็ทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอของเราทำการปลดล็อกหน้าจอ พอเราใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอปั๊บ ระบบก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไป เพิ่มเลย อ่า คราวนี้เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ ในเครื่องที่เรากำลังลงใช้งานใส่หมายเลขลงไป อ่า สัญลักษณ์ธงประเทศไทยก็คือบวกหกหกมันขึ้นมาแล้ว สัญลักษณ์ประเทศไทยเป็นเบอร์โทรศัพท์ในประเทศไทย เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ ครูรักดีก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปเลยอ่า ใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้ว เราก็เตรียมกดคำว่าถัดไปนะ กดคำว่าถัดไปที่อยู่มุมขวาล่าง อ้าว เครื่องมือหลบ กดถัดไป ทีนี้เราทาง Google ก็จะให้เรายืนยัน เดี๋ยวเขาจะส่งรหัสหมายเลขรหัสมาทาง เอส เอ็ม เอส เราก็ต้องไปเอาเลขรหัสที่ทาง Google ส่งมา มายืนยันเข้าไป เอากดขอรับรหัสเลย กดขอรับรหัสที่มุมขวาล่างนะ กดขอรับรหัส เอาเครื่องมือหลบไปก่อน กดจึงรับรหัส Google ก็จะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส อ่า เสียง เอส เอ็ม เอส มาแล้ว เอากดย่อหน้าสลับแอป กลับไปยังข้อความ กดปุ่มย่อหน้าสามขีดซ้ายมือข้างล่าง ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ ก็เรียกว่าปุ่มย่อหน้า กดปุ่มย่อหน้า สลับแอป ไปหาแอปข้อความเปิดไว้ไหม ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด กดปุ่มโฮมช่วย ปุ่มรูปบ้านนี่นะ กดปุ่มรูปบ้านช่วย เพราะว่าเราเราไม่ได้เปิดไว้ อ่า ทีนี้เราก็ไปใช้ ไปใช้เปิดดูในแอปข้อความนะ เปิดดูในแอปข้อความ กดเลย เราก็จะเห็นรหัสที่ Google เขาส่งมาแล้วนะ รหัสที่ Google ส่งมาให้อยู่นี่นะครับ G หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหกเก้า G หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหกเก้า หนึ่งหนึ่งสอง เจ็ดหกเก้า เดี๋ยวเราเอาตรงนี้รหัสตรงนี้ไปใส่ยืนยัน ไปใส่ยืนยัน เอาเครื่องมือหลบไป กดปุ่มย่อหน้าเหมือนเดิม ยุบหน้ากลับมาหน้างาน เจอหน้าหน้านี้คือหน้างาน จิ้มขยายเต็มจอ เสร็จแล้วก็พิมพ์รหัสลงไป หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเก้า พอพิมพ์ลงไปแล้วกด ปุ่มยืนยัน นะ ปุ่มยืนยัน ขวามือข้างล่าง กดยืนยันจึง อ่า ทีนี้หมายเลขโทรศัพท์เราก็เพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้ว สำเร็จแล้วเป็นการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ มันเป็นเป็นข้อดีเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยเวลาเราลืมรหัสเนี่ย เราสามารถรีเซ็ตรหัสผ่าน บัญชีอีเมลของเราใหม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย ก็เป็นอันว่า อีเมล ของคุณรักดีมีตังเนี่ยก็ทำการ เพิ่มเมล แล้วก็เพิ่มเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันว่าการลงชื่อเข้าใช้อีเมลใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนก็ได้ที่เป็นเครื่องของเรา หรือว่าคอมพิวเตอร์ลงได้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นการลงชื่อเข้าใช้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วถอยกลับไปได้เลย นะ ถอยกลับไปได้เลย ก็โอเคละ อ่าทีนี้ ทาง Google ก็ส่งจดหมายมาอีกฉบับหนึ่งละ บอกว่าอะไร ลองไปอ่านดูก็ได้ครับ เปิดเข้าไป เขาแจ้งอะไรมา สวัสดี คุณรักดีมีตัง ยินดีต้อนรับสู่ Google บัญชีใหม่ของคุณ เพื่อ เข้าถึงผลิตภัณฑ์แอปและบริการต่างๆ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการลงชื่อเข้าใช้ และก็เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ ก็เป็นอันว่าอีเมลใหม่ ลงชื่อเข้าใช้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นปกติแหละ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับในการลงชื่อเข้าใช้อีเมล ถ้า ถ้าเกิดท่านไปซื้อเครื่องใหม่ ท่านก็สามารถเอาอีเมลตัวนี้ไปลงชื่อเข้าใช้ในเครื่องใหม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง แปดพัน เก้าพัน เครื่องละหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นเนี่ย ถ้าซื้อเครื่องมาแล้วไม่เอาอีเมลไปลงชื่อเข้าใช้ ไม่มีความหมายเลยครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับซื้อเศษเหล็กมาใช้อะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเครื่องทุกเครื่อง ถ้าจะถ้าจะใช้งานได้เราต้องมีอีเมล ไปลงชื่อเข้าใช้ในเครื่อง ที่เราซื้อใหม่มา มันจึงจะมีความหมายนี่ครับ ความสำคัญของอีเมล เรามันมีความสำคัญมีบทบาทในชีวิตประจำวัน ดังนั้น อย่ามองข้ามในเรื่องอีเมลนะครับ ทุกคนนะ อีเมลมีความสำคัญในการใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของการลงชื่อเข้าใช้อีเมลใหม่ แล้วก็เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ ชื่อ นามสกุลไม่ถูกต้องเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับในเรื่องของการลงชื่อเข้าใช้อีเมลใหม่ ก็ประมาณนี้ เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만.